อกเออที่ปีเนี่ยยังโยเปลดอยู่ไปแล้ว เนี่ยไม่พัฒนาเลย ไม่พัฒนาเออ ด่าแต่กูนี่ด่าแต่มึงเออ ป้าแม่ไม่กินจีกูดเราแดกข้าวบูดกันนี่ตายแล้วอัน ป้าเราไปนั่งห้องอาหารมั้งไอ้จ้า กูว่าไปขึ้นรถ ป้าเมียกินข้าวเออกูว่าขึ้นรถเลย ขึ้นความรถเสร็จกูว่าปิดตู้กันแล้ว รถร้อยรถเครื่อง เห็นปิดตู้ออกจากบ้านไม่อย่ามันปิดตีอ๋อถูบ้านเออ ข้าเมียลงไปปิดตู้บ้านกูว่าตามมานะกูเก็บไปกล่าวนาโดน เจ็ดโลได้กูไปจอดใต้ คราววันเจอบงครึ่งเมียไม่มาตีพอเรียกเดียวหลอมาเดินไม่รอดจังหวะปล่อยรถตุกมู่มาอ๋อ ว่ามู่มันบัดกี้ตั้งตัวเมียกู หาดเนื้อมาตึงขึ้นความรถ พอความรถปั๊บเมียว่ารอนี่ตายรถเติ้น เปิดไอ้ที่หวะ รถร้อยรถเครื่องอ่ะแต่เปิดได้เพื่อรถเครื่องว่าเราตั้มรวยเรา เราตั้มว่าเรารวย เปิดไอ้ที่พี่ว่าพี่จอกตา เมียยืนตุ้มกรอบแกรไปนู่นต่ำร้อยกลวมจอก อะไรเต็มนกกันนะ เก้ไปได้ราคาหน้าที่ได้ขวาเพื่อนน้องเย็นมั่งเร็วปิดจอกแล้ว เออยับลุยลุยแล้วเปียวะ นี่ลำรุยรุยมาแต่น้อยไม่รุยรุยเพื่อรถน้ำแกงมาจุนโบงอยู่แล้วอ๋อ ข้าวป่าปั๊มมึงเอากู สามวันต่อได้ตึงร้านอาหารนี่กินข้าวซอยข้าวโรงพยาบาลอยู่แล้วไปตึงหนังจังอาหาร ไอ้ดีกว่ากินไรจังแต่น้องคุณเลี้ยงกับมึงเนี่ยตาหน้าเมียร่วง ถ้าเมียอยากให้เด็กเจอพอรายการอาหารมาให้รายการอาหารเออมาตึงเมียก็พึ่งแลแกงจ้อมปลากระพงไงไม่เอาเบื่อ เอือน กลัวกริ่งก่อยไว้ไม่อยากเมียว่า ต้มจืดเต่าเบื่อไม่เอาเออก็ไม่กิน ร่วมมิตรทะเลต้มยำไม่เอาไม่อยาก อาหารไปเปิดเห็นก็เขียนว่าเสือร้องไห้เมียกูสั่งเลยให้ร้อยเสือร้องไห้เล็ดข้ามกูอะ ร้องได้น้องบ้าว
คือ
ข้านคืบนะ โยนน้อยเจอไรนักร้องอ่ะ
เฮ้แล้วปุ้ม ศิลปินเนี่ยว่าอกหักตลอดกัน ให้จอบเพลงก็ใจเย็นมาตลอด ผมเจอว่าศิลปินในนุ่งอาดูนปูนนำพุทธ
อ๋อพูดนำพูด
คือ
อ๋ออยู่นำพูด ร้องได้เยอะ
คือ
โรคคือไปไร ร้องได้ของสายัน
อันจอบเลยป้อเพลงใจเย็นเลยว่าคือว่ามันเป็นจุดยอดดวงใจเพลงโลกเกยมั้งแหละ ไม่ไม่ดิ
ร้องปลูและเสียงมันอยู่ในตุ้ม
ไอ้ยาดูโตแล้วคนรอมนักร้องกันไม่ร้อยจริงไม่มาดประกวดในป้องกันนี้ ประกวดผมน้ำไล่ไปตีแล้วอันก่อนวันก่อนอ่านวัดกันนั้นไม่เคยปล่อยผมนาแต่ป้อมรองแต่จวน อย่างนาเลย
หนาแต่จวน
เออคนร้อยนาตัวเองมันได้อย่าไปแก้มเกย นี่คือ
อ๋อร้อย อ่าการลองแลที่แล้วมาตรวจไรนี่นักร้อง
ต่อยรถตุกกี่ยางมาดิ ไม่ได้นักร้องอ่ะดูนอุ่นน้ำปุ๊ด
เออ มารถมารถเลยก็
มารถตุกกี่ยางมาลงกันเตนำปลาย แล้วก็ เมาเครื่องกับจ้างก็มาต้อง โรงเรียนกลึง แต่ในเราเครื่องกับจ้างมันตึงโรงเรียนกลึงครับ มันก็การรถนะที่บ้านเพิ่งมาจักใบรอยให้ก็แล้วมันไม่เบียต้นเพิ่งก็ไม่ได้ตำปลื้มเก้แล้วไปนำปลายลาว
ก็ลุงเอา ให้เราไปซอย
ไปลุดเบียต้นกูละ
นายพ้นนักรอยติง
พอไปตึงนำปลายก็ผมจักใบรอยให้นะก็ผมยีแกมันไปต่างเออแล้วผมก็เดินมาดิ
โอ้ บ้าคลั่งเลย แว่นกูโยห้ามมาเตะปี หน้าตาน่ารักมากเลย ดูหุ่นแท็กซี่ หมอไปหนามบินเดียวที่ อย่ายุ่งได้ไหม นะจ๊ะ คนช่วย
จ๋า
ช่วยมากเลยหรือไม่อะ
ใครอะ
ตัวเองนั่นแหละ
หืมปากว่านเดี๋ยวหยิกปากขาดเลยแหละ
ยิกกูยิกปากลองเล่จะบิดว่านุ่มตายนะ
เดี๋ยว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  ทำไรวังวังกันมั่งนั่น เราในฐานะผู้ดูแลกว่ายิ่งกูไม่ยอมเด็ดขาด กูไม่ยอมเด็ดขาด
ไอ้ไรดุดคูดดุดคูดเลย นะจ๊ะ
จ้า
ควายหญิงจ๋า
จากว่าชาย
ขอหอมหน่อยได้ไหม